คุณช่างบริสุทธิ์ผุดพอง คุณช่างเหนียงนุ่ม คุณช่างอ่อนโยน
คุณแซคคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดน่ะ มันไม่ใช่แย้หรอกค่ะ แต่มันคือ นี่เลย เอเม่ เอเม่สำลีเช็ดหน้าและ Beauty Bud มาตรฐานใหม่ที่แนะนำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง บอกกันเลยนะคะสาวๆว่าเรื่องการเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย ต่อให้เราเนี่ยใช้เครื่องสำอางหรือสกินแคร์ที่ดีที่แพงแค่ไหนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้สำลีที่ไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยเกิดริ้วรอยก่อนวัยหน้าที่บอบบางก็อาจจะแพ้ได้นะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เอเม่ผลิตจากใยฝ้ายธรรมชาติ 100% ด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานระดับ World Class Hydro Entanglement คือการใช้น้ำแรงดันสูงในการปรับสภาพผิวและผสานเส้นใยสำลีเข้าด้วยกัน โดยที่ไม่ใช้สารยึดเกาะหรือสารเคมีใดๆทั้งสิ้น เนี่ย เวลาใช้ก็จะรู้สึกเนียนนุ่ม อ่อนโยนต่อผิว ขนาดแย้เป็นคนที่ผิวบางอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ใช้แล้วเนี่ยยังไม่เป็นไรเลย สุดยอดจริงๆ ปลอดภัยไร้สารตกค้างแน่นอนค่ะ ส่วนก้านสำลีนะจ๊ะ เป็นแบบ paper stick ก็คือจะช่วยให้สำลีเนี่ยไม่คลายตัวง่าย แล้วก็ช่วยลดการหักงอของก้านขณะที่ใช้ ที่สำคัญค่ะยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ แฮ่
เฮ้ย คุณเป็นใคร
คุณแซคก็แย้ไงคะโอ้ยแค่ล้างเครื่องสำอางเองจำกันไม่ได้เลยเหรอ
คุณแย่นั่นเองโอ้ยชมทับไม่ได้
เอา
แต่ ผิวของคุณ very good นะครับ
ผิวสวยจริงเหรอ ดีใจ ไม่อยากจะบอกเลยนะ นี่แหละเคล็ดลับของหญิงแย้ เอเม่สำลีเช็ดหน้าและบิวตี้บัตถึงจะเป็นสำลีแต่ก็มองข้ามไม่ได้นะโย เฮ้ย อีกแล้ว คุณแซคนี่เขาเป็นทอมนะ
เป็นทอมจริงเหรอ ไอ้เธอ
ร้ายนักนะ เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดู เอาเอเม่นี่แหละ ลบหน้ากระชากหน้ากากของเธอออกมา
เฮ้ย เป็นทอมจริงๆด้วย
ถ้าอยากได้สำลีและ cotton bud เอเม่ไปซื้อได้ที่
Top Supermarket,
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
Suruha,
ซูลูฮะ
Villa Market,
วิลล่ามาร์เก็ต
and Tesco Lotus.
เทสโก้โลตัส